ท่านเกี่ยวกันเรื่องสิให้ข่อยไปอีกแล้ว
สวัสดีพี่น้องป้องปลายเชียร์สายดาวดามิกทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้พาพี่น้องมาตกปลายังมาแรงครับนี่ครับบรรยากาศเท่าครับ ไปสนีย์ไทยกันมาครับ <laughs> เลิกเลิกงานกับพากันมาเลยครับนี่ ตอนนี้ก็เวลาหาโมงกว่าแล้วครับ เอ็ดประดับ
วางได้ครับ
เอ็ดประดับเล่นริ้วนะครับ
นู่นเอาปลาขึ้นอีกแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเจ้าได้ปลาหน่อยจักตัวเอ๊ะ
เอาถือแล้วบ่นี่ เอาคือเอาดีเถอะ
กินแล้วคันนี้กินแล้ว
เอาข้างนั้นก็กินเอาเอาเอาบังความ
กำลังสิฉีด
มันขวางกันบ่
เออกำลังสิเอาครับ
โอ้ย เก็บให้ตื่นเต้น เว้าครับเว้าครับพี่น้อง
เยียสูตรนะเอได้นี่เจรัน
นี่ครับ
เยียข่อยสูตรนะเอได้นี่
บรรยากาศ ยังมันแรงครับคุณบังป๋อมก็กำลังสิลง พากันเลิกงานกันมาเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำมันไหลครับ
ไปเอามากก็เลยได้เป็นไออิสลามตัวข่อย
เหยื่อเหยื่อของเขาครับเหยื่อของเขาเป็นไผ่เขียวนะครับ
เจ้าหูว่าเจ้าเอิ้นข่อยบางบางนี่แปลว่าหยังเจ้าหูยื่นบ่
อันนี้ไผ่เขียวล้วนๆนี่นี่เบิ้งสีเดอนบ่
ห้ามน้ำ
โอ้ใส่ห้ามน้ำ
ฮะ ฮะเอ็ดเอ้ยเจ้าหูยื่นว่าบางปอมนี่
ไผ่เขียวกับห้ามสองอย่างบ่
เงิน
แปลว่าหยัง
ครับไผ่เขียวกับห้ามสองอย่างครับ บ่ต้องหยังหลายครับสองอย่างเพราะมันเปลือง <laughs> เพราะไปเราก็มีเงินซื้อเหยื่อ เอาซ้ำนั่นละแต่มันสิกินก็กิน ครับ เอาจังมาลุ้นมาชมกันครับผม มื้อนี้เฮาสิมานบ่ เสี้ยนปลาหน่อย <laughs> สามสองหนึ่งไป เออ
จริงละ มันไปไกลแต่ กินแล้ว สืกแล้วเนี่ยตอนนั้นน่ะ ว่าหันของเบ็ดมาจนนั่นแล้ว
สำหรับขั้นของเราครับเป็น ขั้น ยู แอล นะครับ ขั้นสปินนิ่ง ยู แอล
อะไรแท้นี่บ่ครับ
สามขีดแปดครับ รอบเป็นเบอร์สองพันครับ สองหลังนี่
มันแดนไปน้ำน้ำจริง
เพื่อนมาสิบปลาหน่อย เพชรประดับกำลังสิดหลิวก็ครับ เสี้ยนหลิว
มันคือเราพี่น้อง
เยอะยังครับ ปั้นเป็นก้อนโคโลคือก้อนบ่คือขี้แมวนี่เห็นบ่
เหยื่อสปิวเหยื่อห้ำครับ เหยื่อห้ำนี่ครับ ดึกไปจังซี่ล่ะครับ
เหยื่อเพิ่น เหยื่อเพิ่นจะเป็นนวดนิ่มนะครับเหยื่อสปิว
เอาจะเล่นเปลี่ยนหมองเลยบ่
เดี๋ยวเพิ่นครับ มันสิกินเบ็ดเพิ่นบ่
อืมเอาแล้วนี่ไอ้จรันนี่
เอา กันดีดีตับตับแล้วพี่น้อง ครับดีตับตับแล้วเอาแต่เมีย มือกล้องที่ซีดเอาเด้บัดนี้ <laughs> เออเบอร์อยู่ว่างั้นขั้นโกงขั้นโกง
เสียบแต่ว่า นี่จะเสียบบ่
บ่อยู่อ่ะ
โอ้ ร้อยสิอีกที
ที่ปากสีไปก็ได้
เอ้ยบ่อยู่อีกแล้วไอ้เจริญสิสองเทียบ่อยู่จักเทีย ขี้ไล่คัก เอาเนาะโอ้เสี้ยนเอ็ดประดับอีดีตัวนี้
นี่อีไทยมาแล้ว
โอ้อีไทยตัวงามเลยครับพี่น้อง
อีไทยครับอีไท
ไป
ย
ปาด
นี่แหละเอสประดับ
เอ็ดประดับของเขียดีตัวนี้ ให้ใส่งานครับพี่น้อง
ปีนคอ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้ว
ยังทัน
ปล่อยแล้ว <laughs> บ่ทันครับ
ทันอยู่ทันอยู่
ทันบ่
ทันเนาะ
ท่านขึ้นมาโชว์ดู
นะ
โอ้ท่านท่านครับว่ามันปล่อยแล้ว
ได้บ่ได้
ประมาณประมาณครับต้องเก็บไว้ก่อน ซิดบับอยู่ ดังตึก
เออ
นี่หยังโอ้ยอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว ซิดบ่ได้โอ้ยบ่นั่น โอ้
ปากสีที่
เฮ้ยโอ้โหใส่ใส่
นี่
อีแป้งอีแป้ง
นี่
โอ้เป็นไงครับสุดยอดครับ โอ้โห กันนี่เอาไหมกันนี่เอาอีกแล้วเจ็บปลาแต่แรกจุ๊บพี่น้องวันสันดิกๆเลยกันนี่ ปากกระแย่งกินบอกก็สิเที่ยงเดี๋ยวเอาปากกระนี่ก็กินมานี่โอ้อันนี้ไม่ยังนี่ ปลาอีแป้งวะนี่
อีแป้งหน่อยครับอีแป้งใส่ทอด
โอ้อีแป้งหน่อยอีแป้งหน่อย อันนี้มันปลายังนี่ ก็เห็ดเป็นตะหลุดเจ้เสือนเสือนเขาโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถือ
สั้นบักแห้ง
ถือใส่ก็เอา
สั้นบักแห้งโอ้ยที่แท้เขาเหงือกเลยพี่น้อง เอาไอ้เจ้านั่นเราอีกแล้วกันนี่ไปสั้นอีกแล้ว ซิดปั๊บโอ้โหคันโกง <laughs> อยู่วะ เออจังสี่นะแม่เนาะ ขาวหน่อยอีกวะ อุ้ยไปอีแปงตัวงามเลยตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อู้ อ้วนๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อู้แล้วคุณโชว์ดู ปัดตัวปัดตัว
เฮ้ย
อาดแก้วแก้วอ้วนๆเลยตัวนี้
เฮ้ย เหลือติ
เอาเอากันนี่เอาอีกแล้ว เอาว่าจะว่าก็ถิ่มลงยังไง
โอ้ปลายังไม่สุดนะ
ไอ้ป้า
ไม่ยังอีไปยังขึ้น
มาดู
มาดูขึ้นมาหายใจ
เลี้ยงปลาหลายมาก
เอาแล้วเอาแล้วขี้เดียนเนาะมีบ่ โอ้โหปลาจอกก็ปลาจอกปลาจอกน้อย
เยี่ยนี่เอนี่มีแต่ปลาเอเด้
เอา อึบ เรียบร้อยดังตึก แม่งลอกเลียนออกเลยบ่นี่ เอา ทางนี้ก็เอา
เอาก็เงียบแล้ว
เงียบแสดงว่าหลุด
โอ้ย
ว่าแม่นปลาหน่อยบ่แรงเขาฟัง เออปลาอีแปง
ไปสวย
เอาเอาใส่ปิ้งใส่ปิ้งพอได้ปิ้งอยู่
ห่วย
นี่แม่เอ๋
หืม ไม่หยังล่ะปลาหยัง ขาว ขาวจั๊วไปอีกแล้วบางนี้ไปแต่ปลา
จอดที่นี่นะจอดนี่
พากันมาหยัง
จอดนี่ปานขึ้นเนี่ย
พากันมาหยังนั่น มาหากวนปลาดิน่ะ เอ้งเสี้ยนเหียกับมาบาดนี้
ปลากำลังขึ้นอยู่เห็นไหม
ขึ้นอยู่แมวต้องขี่ไปไกล ปลามันขึ้นอยู่มันหันนี่แม่
เดี๋ยวขี่เข้าไปใกล้มัน เอาเหียบ้านได้
เอออย่าไปวานเลย มันพันนี่ไปใส่ดอกหนึ่งมันขึ้นอยู่มันหันเนี่ย วานเลยวานเลยอยู่แม่ก็อยู่
เอาแล้วเอาแล้วเสี้ยนเหีย
ไหนดีเอ เอกินนู่น
เสี้ยนเหียเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ปลาดับ โอ้วัด
เออ
อื้อหือ
แม่ง
ได้มากคักดอกนี่
โอเคถึงก็แล้ว
ขึ้นบ้านสิได้ยักตัว
ของวะวะ
ของอยู่ไส
น้ำกู
ของอยู่ไส
น้ำกู
คนละของเบ็ดเป็ด
เป็นนักนักบ่
รักอยู่
ลูกแหแหม่เป็นนักนักบ่
เอาขีดเออที่ของก็ได้เดินก็บ่ขึ้น เอาเฮียขึ้นก็บ่ได้ ขีดที่ของ
มาชมเสี้ยนแหครับ
บูปะโดบูปะขาวเลย
กระตึกประดับ
ขาวกุ้มคักนี่เหรอ ขาวกุ้ม
นี่ให้ทีมโลเอ้ทีมโลหันกินอะไรได้คำหน่อย
มึงมีคนกวนความนี่
กินเลยมึงดึกเข้าปากมัน
ปั๊บเลย ก็มันเบาหัวจ้ะ ผมไม่เลยกำลังกินเร็วได้
เนี่ยเนี่ย
โอ้
ตัวใหญ่ด้วย
อ่อนเกิน
เออเอาไม่อยู่อ่ะ
แต่ตัวใหญ่มันหลุดหลุดตัว
เอาอีไข่ไงเหรอ
เอาขึ้นท้อ ข้ายังอยู่
ลีลาชิบหายเลย ไม่ถ่ายแค่หนึ่งทุ่มนึงขนาดนี้ไม่เขา
โอ้ยจำหนึ่งพอแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้ว
ว่าแต่มันว่าแต่มันอยู่
แต่มันขึ้นนี่หันดี
เฮ้ยยกโชว์ด้วยเขาวะ
ว่า
โอ้ยเขาอยู่ ได้พอยี่สิบตัววะ อยู่วะ
ครับ ครับเชิญเชิญ
เช็ดเช็ดเชิดเช็ดเชิด
โอ้เจ็ดของไง คือเรียนออกทางนี่วะ
ก็เล่นออกข้างปลาจอกันต้องเล่นออกข้าง
เฮ้ย
กอดตัว
เออกอดท้อง
ปลาขาวอีไทย
เอาท้องกิน
โอ้ยปลาฟ้าปลาฟ้า สุยซื้อกระติด
จังโลจังโล สองโลนะ สองโลว่ะ สองสอง
สองโลว่ะจะไปส่งคือเงี้ยเด้อ
กินใส่กอหญ้าไว้ตัว
ต้องไปถีบนี่เหาะพุ่นมันไหลมาหาปากเกตพอดีเลย เอาเอ็ดเอ็ดไหลแล้วอุ
นี่แหม่เอ้
ยอุ้ย
นี่แหม่นี่แหม่เขาเฮ็ดกันสี่แหม่
อุ้ยมาโชว์หน่อยอีไทยอีไทย
ไปได้ป่าทั่วฟรีเลยจะดันเจ้าเนี่ย
โอ้โหใสงามงามอีไทยครับใสปิ้ง เอาพี่น้อง
เบิ่งอะเบิ่ง
ฮอดบ้านแล้วครับผม
เบิ่งผลงาน
กะโหลกโป้งเท่พี่น้องเบิ่งนึงมานบ่เฮา นี่ครับปลาเท่าไหร่ครับ
เอ้ยเบิดไปนี่เบิดแล้วบ่โอ
ของข้าวกันเพื่อนหรือเปล่า
้ยเบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่
เออนี่นะครับพี่น้องครับเพราะได้ปิ้งอยู่ครับปิ้งกินแรงครับ ไปวางชั่วโมงนิดๆนี่ละ ทำมามันผัดบ่กินครับ ฝนก็สิตก อ่าพี่น้องพอได้ปิ้งอยู่ครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องมาก่อนครับสวัสดีครับ น้องขวัญบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย